นี่
เฮ้ยว้าวฮะ
เตรียมไว้ให้แล้วอุปกรณ์การสูงพี่แต่พี่ต้องใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพี่จะสูงภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถ้าใครไม่เชื่อนะมันสูงขึ้นจริงๆหมาพันธุ์คอกี้ที่เขาว่าเตี้ยๆใช่ไหมเดี๋ยวเอามากระโดดด้วยกัน ไปแผน ไปแผน
สวัสดีครับผมบี้เดอะสกาครับผมว่าเฮ้ย <laughs> ผมว่าคลิปนี้น่าจะโดนใจคนที่ความสูงน้อยอย่างผมหลายๆคนครับคือผมเป็นคนหนึ่งที่
เตี้ย
อะไรนะ
ใช่ปะล่ะผมเป็นคนหนึ่งที่เตี้ยใช่ปะผมเข้าใจถูกป่ะ
เดี๋ยวตรงไป
อ๋อตรงไป
คืออย่างนี้คือผมเป็นคนที่อ่ะเวลายืนเข้าแถวผมจะเป็นคนที่อยู่ข้างหน้าเพราะผมตัวเล็กสุดเล็กสุดในห้องนะเว้ยเออแล้วก็ไม่ได้เกณฑ์อาหารเพราะตัวเตี้ยนะฮะอ๋อนี่นี่ที่สำคัญแต่ข้อดีของคนที่ตัวไม่สูงนะผมจะได้บัตรอาหารกลางวันช่วงประถมจำได้เลยได้ได้กินอาหารฟรีครับช่วงเที่ยงเออได้ไหมโรงเรียนไม่มีเด็ มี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 
ผมซื้อ
เออโรงเรียน
ใช่มันมันขายกัน
ฮะขายบัตรอันนั้นเหรอ
ใช่เขาเรียกบัตรพิเศษ
เออเออบัตรนั้นแหละพี่ได้เอาง่ายๆคือช่วงประถมมัธยมเนี่ยจะเป็นช่วงที่ผู้หญิงจะตัวสูงกว่าผู้ชายสรุปผมตัวเล็กมากครับเมื่อไปเทียบกับเพื่อนผู้หญิงไปชอบเขาเขาก็ตัวสูงกว่านะครับไม่ค่อยสมกันเท่าไหร่อะไร
โรงเรียนผมเรียกบัตรพิเศษ
ฮะอ๋อทำไงสูงก็ทำไงสูงสอนผมผมทำไงสูง
กินนมครับแม่ให้กินนมตอนเด็กไปดูดจากเต้านมวัวเลยอ่ะแบบ <laughs> กินนมผม
อ๋อกินนม
ผมว่ากินนม
เอาเหรอ
ใช่ผมกินนมไหมนี่นมหนองโพ
ของผมว่ากินนมไอ้นี่นมถุงอ่ะโรงเรียนอ่ะของหนองโพเหมือนกันใช่ป่ะ
อ๋อ อ่า
อ่า
ประมาณสิบโมงต้องไปรับยืนต่อแถวรับแล้ว
อืมของพี่เหมือนกันจำได้เลยเวลาแบบตอนอนุบาลนะตื่นมาทาแป้งประมาณบ่ายสองป่ะเออทาแป้งที่หน้าแล้วก็ไปรับนมนะฮะนมที่ผมชอบรับคือนมสีชมพูถุงสีชมพูมันอร่อยโอเคอ่ะมาถามทริคสำหรับคนที่อยากสูงเหมือนผมครับทำไงดี
ที่เล่นกีฬาว่าตอนเด็ก
เล่นบาส
โอ้เล่นบาสจริงเหรอพี่ น่าจะ
ว่าแก
ไม่เชื่อ พูดอย่างนี้วะ โหนบาร์ป่ะ
โหนบ้าง ไม่ได้ดึงไม่ได้ดึงเป็นจริงจัง
ผมเล่นประจำใช่
เอาเหรอ ช่วยยืดได้เหรอ
ช่วยยืด
โอ
เพราะยิ่งถ้าแบบช่วงอายุประมาณสักสิบสองสิบสามสิบสี่กระดูกเราหรือว่าอะไรต่างๆมันจะแบบยืดได้ไวปกติ
้
ไม่ได้เป็นที่กรรมพันธุ์เหรอพี่
เออมีส่วนเพราะว่าแม่พี่ตัวเล็ก
เหรอ
พี่สูงกว่าแม่กับพ่อ
อ่ะอย่างบ้านผมพ่อก็สูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแม่สูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าประมาณนั้นแต่พี่ยิ้มนี่หนึ่งร้อยแปดสิบสามผมก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า
เออ
ถามว่ากรรมพันธุ์มีส่วนไหมใช้ไม่ได้กับบ้านผมแต่พี่อยากสูงเหรอเรื่องของเรื่อง
เออ อยากสูงอยากสูงอยากสูง
อยากสูง
ยังทันนะตอนนี้
อยากสวยอยากเก่งแต่ยังเรียนไม่เก่งก็ขอให้ยกมือขึ้นเอ๊ะ
แต่เรียนไม่เก่ง อยากเลยอยากได้อยากหล่อแต่อยากก่อเงินฟ้าไหลยกมือขึ้นเอ๊ะ
ไปเบรก
โอ้ยมีคนตด มีคนตดเอ้านมใครนี่
วันนี้ นี่นมของผมผมไปกินหลังอาหารเสริมสร้าง
กินนมสูงได้ไหม
กินนมสูงจริง
ฮะ
สูงโอ้ต้องถืออย่างนี้ด้วย โคตรธรรมชาติเลย โอ้โห
จะได้สูงไง
โอ้โห
หันถูกด้านเลยนะหันภาษาไทยออก
เออนมหนองโพนมโคแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วกินหมดแล้วด้วยควรบริโภคก่อนตุลาคม
ดีดีพี่ดูดหมดแล้วนะ ถ้ายังมีเนี่ย
ใจเย็น ท่านโดนมันเหม็นบูดทั้งวันนะ
เอ้ยจะหาวิธีทำแล้วแบบให้มันตัวสูงขึ้นมาวัดความสูง before ก่อนไหมมีเครื่องวัดไหม
นี่นี่ มาอย่างงี้มันต้องเริ่มแบบวัดจากทีละส่วน
เออ
นี่เราต้องต้องตะไว้ก่อนเว้ย
ตาอ๋อ เออ เดี๋ยวละโดนชอบโดนเพื่อนแกล้ง ไอเดี๋ย
อ่ะอ่ะยืดอกนะโอเค พี่กดไว้พี่ กดอันนี้ กดอันนี้อ๋อ ร้อยห้าสิบเก้าร้อยห้าสิบเก้าเซน คุณไม่ได้รับการเกณฑ์ทหารครับ พวกมึงดีใจกันสิเหมือนเหมือนไปกองเชียร์ไง
กองเชียร์เขาโห
เออเออโอ้เออเอออะไรเงี้ยโอเคคุณสูงร้อยห้าสิบเก้าไม่ได้รับการเกณฑ์ทหารครับ
กองเชียร์เขา โอ้ โอ้ย
มาเดี๋ยวผมพาพี่มาเองผมเตรียมไว้ให้แล้วอุปกรณ์การสูงพี่แต่พี่ต้องใช้เวลายี่สิบสี่ชั่วโมงพี่จะสูงภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะอย่างน้อยๆพี่เกณฑ์ทหารได้อ่ะ
ฮะ อืม
มีมีเพิ่มมาสองเซนในในยี่สิบสี่ชั่วโมง
เฮ้ย จริงเหรอทำไง
ผมเตรียมไว้ให้แล้วนี่ อ่ะพี่เปียวเดี๋ยวไล่คาถาเลยพี่ไล่คาถาให้พี่บี้เลยที่เราเตรียมกันไว้
นี่เฮ้ยว้าว
การที่เราจะสูงแบบมัดกล้ามเนื้อมันต้องแบบเหมือนยืดหยุ่นยืดหยุ่นเพื่อให้แบบทั้งมวลข้อมวลกระดูกมวลไขมันมวลกล้ามเนื้ออะไรต่างๆมันประสานรวมเป็นหนึ่ง
คนอะไรวะ
เคยดูเรื่องนารูโตะป่ะที่มันยืดแขนอะ
เอ่ออันนั้นมัน
นั่นมันลูฟี่
ลูฟี่
พี่ไปดูเล่มไหนมาเนี่ย
วันพีซผิดผิดเรื่อง
ผิดเรื่องเลย
อืม
นี่พี่ไปอยู่วันนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้ว
แดดโคตรร้อนเลย
แล้วพี่มาดูว่าพี่สูงขึ้นกี่เซนถ้ายังต่ำกว่าร้อยหกสิบผมให้พี่เตะผมเลย
เฮ้ยขนาดนั้นเลยวะ
อ่ะเออ
แต่พี่กินนมไปแล้วมันอาจจะพ่อนมก็ได้นะเมื่อกี้
อันนั้นมันเป็นส่วนเสริม
อ๋อ
เหมือนพี่เป็นรถอะ
ทำไมฮะ
นมคือน้ำมันที่มาเติมเสริมร่างกายเราให้
อืม
วิ่งออกไปข้างหน้า
อ่าแล้วเทมโบลีนเปรียบเสมือน
เทมโพลีนเปรียบเสมือนกับเส้นทางที่พี่จะไปถึง
เฮ้ย คิดไวด้วย คิดไว
พร้อมไหมพี่กินข้าวกินอะไรก็อยู่บนนั้นเลย
ลอง โห
ใช้ชีวิตอยู่บนนั้นพี่ก็โดดไปโดดไป
เหรอโหแดดแรงมากเลยขอเกิบหน่อย
โอ้โทษ
โอเค
ผมอยู่อย่างนี้นะตรงนู้นร้อน
โอ้โห อันยังใหญ่อะจีโน่
ใช่
ใหญ่มากเลยจีโน่จัดมาได้ยังไงวะเนี่ย
เช่ามาแพงด้วย
โอ้
เนี่ย เบาอะ เออนั่นแหละทั้งวันทำไป
โอ้โห
สูงเลยป่ะ
เออเดี๋ยวจะสูงเลย เดี๋ยวเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
เออ
ตีลังกาไหม
อาเตียงกาดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออชอบชอบตรงนี้ชอบกัน
โอ้โห มันอยู่เป็น ถ้าใครไม่เชื่อนะมันสูงขึ้นจริงๆหมาพันธุ์คอกี้ที่เขาว่าเตี้ยๆใช่ไหมเดี๋ยวเอามากระโดดด้วยกัน
คอกี้สูง
จะสูงขึ้นขายาวเลยจริง อ่ะสิ
เฮ้ย
เออไปแผนเออเออเออ
ไอ้แผนยก
จะดื้อดึมจะดื้อดึมจะดื้อดึมแผน
กลัว
แผนกลัว
แผนโดดเลยแผน
แขนโดดมา
โดดดิจะได้สูงไม่อยากสูงหรือไงแผน ไปแผน ไปแผนโดดไป
กลัว มานี่มา
คอจะหัก
โอ้หนัก
คอไอ้แผน
หนักมากหนักมาก
ไปแผน
ไป
แผนไม่ไหวแล้ว ไปพ่อ
กินข้าวไหมพี่ กินข้าวไหม
โดดมาประมาณ ชั่วโมง เริ่ม เริ่มหิวแล้วครับขอข้าวหน่อยครับ
จัดไป
ฮะ
เอาให้เต็มที่
โอ้ต้องโดดด้วย
อ่าโดดด้วยมันจะได้แบบอยากให้ชีวิตของเรามันหยุดเคลื่อนไหว
ฮะ
โยกไปโยกไป
ทุกคนดูโยกตามแน่เลย
อ่าโยกไปอ่า เฮ้ย
เฮ้ย
อย่าอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดไม่งั้นไม่งั้นพี่จะมาโทษผมไม่ได้นะความพยายามของพี่จะสิ้นสุดไปในทันที
มันร้อนมันลวกปากกูเยอะ
จะไม่มีผล อ่าเท่านั้นเท่านั้นเท่านั้นอ่านั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละอ่า เฮ้ยขอขอนมเพิ่มอีกอ่ากินมากินมา
เฮ้ย
ฝึกการหายใจพี่ฝึกการหายใจ
จะตายไหมเนี่ย
ไอจีให้ดี
เป็นคอไม่ได้ฝึกความเขิม
ไม่ใช่ ต้องให้พี่พี่กิน
เราสูงพอแล้ว
อ่ะตัวตัวไม่ต้องโดดแล้วแต่ขาต้อง
ทำยังไงวะ
อ่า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 ตัวไม่ต้องโดดได้แต่ขาแต่ขา
อย่างเงี้ย พี่โน่ขอเครื่องดื่มหน่อย ว้าวโอ้ย เฮ้ยพี่พี่
จีโน่สั่งผมมาไม่ได้ไม่ได้ เหงาอะเหงาคนเดียวเล่นเหงาดิ
เออ
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาช่วยพี่บี้หน่อยมามาเล่นเป็นเพื่อนพี่บี้หน่อย พี่บี้จะได้ไม่อู้
เหนื่อยเหมือนกันแล้วไอ้ อุ้ยมาดูใครว่าสูงกว่ากันดีกว่า
ทุกคนครับพี่บี้กำลังจะตีลังกาโชว์นะครับ
ไอตอนแดดร้อนๆไม่มากับพี่เลยนะเราอะ โอ้โหพี่โดดคนเดียวอันนี้รีบขึ้นมาเลย
พี่บี้ลองดูได้สูงสุดเท่าไหร่
อุ้ยไม่ได้จังหวะมันไม่ได้
มันยืนกันเยอะ ไอ้แก้ว
โอ้ เอางี้นี่ ต้นปลายนั้นปลายนั้นไป
ไปนี้เลย
นั่นไหม
เอาสูงสิ
โอ้ยไอ้แบงค์อยาก
ไอ้แบงค์
ตัวเกียนนี่
แบงค์
กล้องเราเราไม่กัน
แบงค์ไอ้เกียนเลยเว้ยอะไรจะ
เอางี้ดีกว่าผมมีง่ายๆดีกว่าพี่เล่นกับผม พี่นั่งพวกผมโดดพี่ยืนให้ได้
อ๋อเอามาดิ เหมือนลิงชิงบอลอุ้ยได้โอ้สบายมาก
เออเออ
ยืนนี่
เสียงอะไรอ่ะ ไอ้ทอย
ยืนอยู่เฉย
สปริงเด้งเหรอ อ๋อไม่โดนเฉยๆมั้ง
อันนี้หลุดเฉยๆไอ้ยาง
อ๋อสปริงหลุดเฉยๆแบบ
challenge คือให้ผมลุกให้ได้โดยที่ทุกคนจะทำการกระโดดนะฮะคือมันจะลุกยากมาก
ๆเออพอไหมเออ
อุ้ย
เฮ้ยไง ลุกได้
มันง่ายอ่ะ
ให้นอนนอนต้องนอนต้องนอนเมื่อกี้พี่นั่งอยู่ เมื่อกี้มันง่ายไปเดี๋ยวผมจะนอนลองนอนดู
หนึ่งสองสามแล้วโดดนะ หนึ่งสองสามแล้วโดดนะ
เฮ้ยเอา
รวดลงไปขาดพร้อมกันด้วย
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ เฮ้ย
หมอ โอ้โห
อีคอครับเลย
ดูครับ challenge นี้เราจะแข่งกันว่าใครจะกระโดดไปสูงที่สุดคือไปแตะกิ่งนั้นให้ได้ครับ
ไหนเนี่ย
มันต้องใช้
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยจะเข้าไปเลย
หลังหน่อย เกมได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ย
โดดอย่างนั้นจะหงายผมบอกเลย
เพิ่งมองอย่าเพิ่งมอง ตรงยังตรงยัง
เอา
เฮ้ย
นิดเดียวนิดเดียว
เฮ้ย
ความหวังหมู่บ้าน
พี่โคตรโหดตัวเตี้ยแต่ตัวสูง
เอาหัวหม่งไปเลย
เฮ้ยนี่เดียวพี่ นี่เดียวพี่
พี่สูงขึ้นแล้วแหละ
สูงขึ้นแล้วนะ
โดดขนาดเนี้ย
โดดขนาดนี้ พอ พอ เหนื่อย ผมจะสูงขึ้นไหมครับเนี่ย ถ้าคนดูเหนื่อยแล้วเริ่มค่ำแล้วครับเมื่อกี้ผมให้แมนซื้อผัดไทยมาให้ครับผมผัดไทยมันเป็นผัดไทยอะไรนะแมนเตาถ่าน ผมไม่ได้โปรโมทนะฮะแต่ผมผมรู้สึกว่าที่นี่เป็นผัดไทยที่อร่อยมากมันจะเป็นเผ็ดแล้วมันจะเผ็ดมาตั้งแต่แรกเลย
อืม
อันนี้ผมเป็นแบบหมูกรอบนะ อืม อืม เหงาเนาะ
กินเทมเบอรีน
แกล้งพี่พี่กินข้าวตอนนี้ลูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูกลัว เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไอ้นี่ทำอะไร ไม่ให้กูลุกเลย
แตกแตก จานแตก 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 โอ้ โอ้จานแตก
เมื่อกี้มันฟาด มันฟาดข้อเท้าพี่
ใช่เหรอแตกเลยเหรอ
อย่างเงี้ยป๊ออย่างเงี้ย
นี่ก็บ้าหักแล้ว
ไม่พี่ไปวัดเส้าหลินมา
เฮ้ย
ในเที่ยวไหมครับ
เป็นไงพี่แล้วได้ฝึกไหม
ไม่ได้ฝึกเลยไม่เจอพระ
เอา
นะฮะไปมาเฉยๆอยากบอกให้ฟัง อุ้ยเศษอาหารเต็มเลยฮะ เออ
เขาไม่
ขอโทษคนดูด้วยครับผมภาพมันอาจจะสั่นๆไอคนตัวผมไม่สั่น แต่กล้องนี่เด้งจังเลย ฮะ กลับไปเหรอ
ครับพี่
โอเคสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พี่กลับเลยพี่กลับก่อนครับ
ไปผมไปส่งพี่อันมา
หน่อยเฮ้ยวันศุกร์ไปไหน
เฮ้ยเดี๋ยวไปดิไปแย่งรองเท้าอีก
พี่กลับก่อนครับ
ดีครับผม
พี่สวัสดีครับ ฝากเก็บไฟด้วยนะพี่
กำ
ก็พี่เป็นคน
เก็บไฟด้วยแล้วกำฮะ
ฮะ
เอามีเท่อยู่ เอาไปกันหมดเลย
ผมไม่เคยเอาอะไรมาแล้วผมเอาจากคัตเตอร์บัตรมาทำงานครับแล้วก็กลับบ้าน
ไปไปไปเร็ว
ไปด้วยไปด้วยซ้อนท้าย
เอา cotton bud มาทำอะไรมา มาทำงานใช้ cotton bud นะเอก สวัสดีครับผมสวัสดีครับอ้าวกลับกันหมดเลย อ้าว
มืดแล้วพี่
ออกได้ไหมเนี่ยไปไม่ได้หรอกไม่ได้กลับหรอกนี่
กลับด้วยออกก่อน
ออกไม่ได้ อ้าวออกไม่ได้ อ้าวเหลือแค่เราแล้ว
กลับเหมือนกันนะพี่
ฮะ
จะกลับเหมือนกันแล้ว
กลับเฮ้ยอยากกลับแล้วเหรอ
เย็นแล้วพี่พี่เล่นคนเดียวนานแล้ว
เหลือคนเดียวแล้วฮะ มืดแล้วเหรอมันจะไม่ได้วัดความสูงเลยนะ วัดเองเหรอวัดเองไม่ได้ โอเคครับผมโอ้เหนื่อยมากวันนี้กับการโดดเทมโพลีนก็หวังว่ามันคงสูงขึ้นมามั้งนิดนึงขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปในวันนี้ครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยครับผมคลิปใหม่มาทุกวันอังคารศุกร์และวันอาทิตย์ครับวันนี้บ๊ายบายครับผมลาไปก่อนครับหวังว่าจะสูงขึ้นครับเดี๋ยวเราค่อยไปวัดกันว่าจะสูงขึ้นหรือเปล่า วันต่อมาครับ
มาขึ้นฮอนะ
ชุดอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เอาชุดมาทำงานผมทำไมอ่ะบ้านเรามีถ่ายคลิปกันต่อมาจากที่พี่กระโดดแทมเบอรีน
เออ
สี่ชั่วโมง
เออโอ้โหวัดไม่ได้ต้องเอาแบบของเบนซ์อะสลับเบนซ์
มา
ที่เดิมเลย
เข้าไปเข้าไป
ตีหำเขาอีกเลย
จะวัดจมูกอ่ะ
อ่ะพี่ออกมา
เอออ่ะโอเควัดครับ
ให้เขาช่วยก็ได้
บอกก็ได้ มันมันดูไงวะ
เอ้หนึ่งร้อยนี่
เออนี่ไงนี่ไงเอ้ยนี่นี่นี่
ฮะ
หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดห้าขึ้นว่ะ
บอกแล้วนี่ขนาดแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมง
เออแต่จริงมันก็แบบแอบไม่ยี่สิบสี่ตรงพี่ไปนอน
อ๋อเออต้องนอน
ต้องนอน
ต้องพักผ่อน เดี๋ยวกระโดดกันเพลิน
จดโอเคสรุปได้ ศูนย์จุดห้า
ได้ ศูนย์จุดห้า
ถือว่าคุ้มละถือว่าคุ้มแล้วยิน
คุ้มนะ
ขอบคุณมาก
ไม่ต้องไปต่อกระดูกไม่ต้องไปอะไร
แล้วแต่งตัวอะไรเนี่ยจะทำอะไรเนี่ยจะที่จะทำอะไร
มันจะมีคลิปหนึ่งที่เราจะเป็นผู้หญิงกันยี่สิบสี่ชั่วโมง
เฮ้ยว่าบ้าไปแล้วรอติดตามครับสำหรับวันนี้บาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย